Good morning students สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับวิชาภาษาอังกฤษค่ะ เหมือนเช่นเคยเลยนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันในวันศุกร์ที่ หนึ่ง เดือนตุลาคมแล้วนะคะ ขึ้นเดือนใหม่กันแล้วนะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เมื่อวันอังคารนะคะที่คุณครูสอนในเนื้อเรื่องของการปรับตัวอยู่ร่วมกันนะคะ กับสังคมที่บ้านและก็สังคมในโรงเรียนนะคะ การปรับตัวของเรานั้น เราอยู่ในกลุ่มเพื่อนนะคะ เราก็จะต้องมีอะไรคะ มีความเป็นผู้นำและผู้ตามใช่ไหมคะ เป็นผู้ฟังและผู้พูดที่ดี และที่สำคัญเด็กๆทุกคนจะต้องอะไรคะ เราอยู่รวมกันใช่ไหมคะ เด็กดีพูดดีทำดีต่อกันนะคะ และที่สำคัญเด็กๆจะต้องสมายให้กันเยอะๆด้วยค่ะ นั่นก็คือยิ้มให้กันนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะบทเรียนที่คุณครูจะสอนในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นบทเรียนบทเดิมค่ะ แต่ก็จะมีแบบฝึกหัดนะคะ ให้เด็กๆทำเพิ่มเติมอีกสองหน้า เป็นบทเรียนที่ต่อเนื่องจากเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆค่ะหยิบหนังสือเรียนรู้ตัวเด็กขึ้นมาเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆนะคะ บทเรียนนะคะ วันนี้นะคะก็คุณครูก็จะให้ทำแบบฝึกหัดนะคะ ที่เราได้เรียนกันไปเมื่อวันอังคารนะคะ ในเรื่องของการปรับตัวใช่ไหมคะ อยู่ในกลุ่มเพื่อนแล้วก็อยู่ในครอบครัวเราจะต้องเป็นเด็กดีนะคะ เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ ถ้าเราอยู่โรงเรียนเราก็ต้องเชื่อฟังคุณครู ปฏิบัติตามกฎของห้องเรียนนะคะ ในวันนี้นะคะ แบบฝึกหัดก็จะทำหน้าต่อไปเลยค่ะเป็นผู้พูดและผู้ฟังที่ดี อันนี้ก็สำคัญนะคะ เด็กๆ เด็กๆ ต้องเป็นผู้ฟังและผู้พูดที่ดี การที่จะเป็นผู้ฟังที่ดีเมื่อคุณครูอธิบาย หรือคุณครูสอนหนังสือเด็กๆในห้องนะคะ เด็กๆก็จะต้องตั้งใจฟัง ไม่คุยเล่นกับเพื่อนนะคะ จะต้องมีสมาธิในการเรียนนะคะ และถ้าคุณครูนะคะ ให้เด็กๆออกไปพูดให้เพื่อนๆฟังหรือเล่าเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องของตัวเอง เล่านิทาน หรือคุณครูถามให้เด็กๆเนี่ย เด็กๆก็ต้องตอบนะคะ ต้องเป็นผู้พูดนะคะ นิ่งเฉยเงียบได้ไหมคะเด็กๆ ไม่ได้นะคะ เวลาที่คุณครูถามเด็กๆก็ต้องพูดกับคุณครูด้วยนะคะ อ้าว ในวันนี้นะคะ แบบฝึกหัดก็คือให้เด็กๆ ในรูปนี้ก็เป็นรูปจิ๊กซอว์ใช่ไหมคะ ที่เด็กๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะชอบเล่นแล้วก็เคยเล่นกันมาบ้างแล้วนะคะ ในรูปนี้ก็จะเป็นการสังเกตภาพค่ะในภาพนี้นะคะ มันจะมีภาพชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ชิ้นเล็กๆที่มันหายไปค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆนะคะ ดูนะคะ ดูยังไงสังเกตภาพเต็มกับภาพชิ้นส่วนค่ะ อันนี้นะคะ ด้านล่างนี้คือภาพชิ้นส่วน ด้านบนก็คือภาพเต็มนะคะ แล้วเขียนตัวเลขไทยของภาพชิ้นส่วนลงในช่องว่างค่ะเด็กๆ ในช่องว่างที่หายไป อย่างเช่นในรูปนี้เด็กๆคิดว่ารูปภาพไหนมันจะหายไปก็ให้เรานะคะนำเลขไทยตรงนี้ค่ะ มาใส่ลงในช่องว่างเลยนะคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกๆคนเนี่ยต้องทำได้แน่ๆ เพราะมันไม่ยากจนเกินไปนะคะอ่ะเสร็จจากหน้า สามสิบเก้า แล้วนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า สี่สิบ ค่ะ เป็นแบบฝึกหัดในเรื่องเดียวต่อกันอีกหน้าหนึ่งนะคะ ในเรื่องของเด็กดีให้อภัยกันค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆนะคะ อยู่ในห้องเรียนอยู่ห้องเดียวกัน เราเล่นกันใช่ไหมคะ เราทำกิจกรรมร่วมกัน อาจจะมีบ้างที่เรากระทบกระทั่งกันบ้าง หรือเราเล่นกับเพื่อนแล้วเล่นแรงจนเกินไปเนี่ย บางทีเราก็ต้องทำไมคะ ให้อภัยกัน เราจะไม่โกรธกันนะคะ เราก็จะไม่แกล้งเพื่อนกันด้วยนะคะ อ้าว อันนี้ก็จะเป็นการโยงเส้นค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ลองดูนะคะ จะมีอยู่สองคำที่เป็นรอยประตรงนี้ นั่นก็คือคำว่าขอโทษครับนะคะ แล้วก็คำว่าไม่เป็นไรค่ะ ให้เราดูสองคำนี้นะคะ แล้วก็บอกว่าจากภาพเหตุการณ์ซันชนฟ้าใสล้มนะคะ แล้วพูดขอโทษและให้อภัยกัน คัดข้อความตามรอยประ แล้วก็ลากเส้นจากข้อความไปหาภาพเด็กที่สัมพันธ์กันกับคำพูดขอโทษครับ แล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ ให้เด็กๆโยงคำ คำนี้นะคะ ไปหาตัวเด็กที่พูดคำนี้ อย่างเช่นขอโทษครับ ใครจะเป็นคนพูดนะ เด็กๆก็โยงเส้นไปหาเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายนะคะ ให้เด็กๆคิดเอานะคะ อ้าว วันนี้การบ้านก็จะมีแค่สองหน้า นั่นก็คือหน้าที่ สามสิบเก้า และก็หน้าที่ สี่สิบ นะคะ ในเล่มเรียนรู้ตัวเด็กเราก็จะทำแบบฝึกหัดต่อไปให้เสร็จเลยนะคะ เด็กๆ อ่า และต่อจากนั้นนะคะ เด็กๆ ให้หยิบหนังสืออ่านได้คิดเป็นวิชาภาษาอังกฤษขึ้นมาเลยนะคะ เราจะมาฝึกอ่านออกเสียงโฟนิกส์กันเหมือนเดิมค่ะ วันนี้เราก็จะไปเรียนกันที่หน้า สิบเก้า นะคะ เด็กๆ อ้าว ดูนะคะ หน้าที่ สิบเก้า ตรงนี้ เด็กๆ เห็นไหมคะ อ่า จะเป็นตัวโฟนิกส์ที่ออกเสียงตัว U กับตัว N U N นะคะ จะออกเสียงท้ายคำศัพท์ว่า อัน อัน นะคะ มีคำว่าอะไรบ้าง เรามาดูกันรูปแรกเลยค่ะ รูปแรกเป็นก้อนอะไรนะเด็กๆ ก้อนขนมปังใช่ไหมคะ อ่า ภาษาอังกฤษนะคะ เราจะอ่านว่า B U N บัน ขนมปัง B U N บัน ขนมปังนะคะ ออกเสียงอันนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ คำนี้ค่ะ เป็นรูปอะไรคะเด็กๆ รูปปืนนะคะ อ้าว ปืนภาษาอังกฤษเราจะอ่านว่า G U N G U N กัน แปลว่า ปืนค่ะ คำต่อไปค่ะ โอ้ คำนี้เราก็คุ้นกันแล้วนะคะ เราเรียนกันมาหลายรอบแล้ว อ้าว คำนี้เราจะอ่านว่า run run ที่แปลว่าอะไรคะ R U N R U N run แปลว่าวิ่งค่ะคำสุดท้ายค่ะเด็กๆ ในรูปนี้เป็นรูปอะไรคะ ดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ อ้าว อ่านว่ายังไงนะ S U N S U N sun แปลว่า ดวงอาทิตย์นะคะ อ้าว ทบทวนหน่อยค่ะ วันนี้คุณครูให้คำศัพท์ไปทั้งหมด สี่คำนะคะเด็กๆ มีคำว่า bun ขนมปัง gun ปืน run วิ่ง sun ดวงอาทิตย์ คำศัพท์ภาษาอังกฤษ สี่ คำเด็กๆ ไปฝึกหัดอ่านตัวพยัญชนะ แต่ละคำแต่ละตัวนะคะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ ลองดูข้างล่างสิคะ เด็กผู้ชายคนนี้ ชื่ออะไรนะ ทิม เด็กผู้ชายคนนี้ชื่อทิมนะคะ ทิมพูดว่าไงนะ Tim holds a bun. Tim holds a bun. Hold คำนี้นะคะ H O L D มีตัว S ด้วยนะคะ hold แปลว่าถือค่ะ Tim hold a bun ทิมถืออะไรคะ bun แปลว่า ขนมปัง ทิมถือขนมปัง ใช่ไหมเอ่ย แล้วยังไงต่อคะ Tim run and eat a bun. Tim run and eat a bun. ทิมเขา run run แปลว่าอะไรคะเด็กๆ run แปลว่า วิ่ง ทิมวิ่ง and แปลว่าและค่ะ eat eat ตัวนี้แปลว่าอะไรคะเด็กๆจำได้ไหมเอ่ย eat แปลว่า กิน อ่ะ a bun bun ก็คือขนมปังเหมือนเดิมเลยค่ะ Tim run and eat a bun แปลว่า ทิมวิ่ง และกินขนมปัง เก่งมากค่ะเด็กๆ ฝึกหัดอ่านประโยคภาษาอังกฤษนะคะ เด็กๆจะได้ speak English เก่งๆนะคะ วันนี้นะคะไปฝึกหัดอ่านในหน้าที่ สิบเก้า มาด้วยนะคะเด็กๆ เด็กคะวันนี้นะคะคุณครูก็มีกิจกรรมนะคะให้เด็กๆนะคะ ได้ทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมอีก สอง หน้านะคะ ในหน้าที่เท่าไหร่เอ่ย ในหนังสือเรียนรู้ตัวเด็กนะคะ แบบฝึกหัดทำเพิ่ม สอง หน้า นั่นก็คือหน้าที่ สามสิบเก้า แล้วก็หน้าที่ สี่สิบ นะคะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของภาษาอังกฤษแบบฝึกหัดอ่านนะคะ ทักษะนะเกี่ยวกับอ่านได้คิดเป็นนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆไปฝึกหัดอ่านออกเสียงโฟนิกส์นะคะคำที่มีตัวสะกดคือตัว U กับตัว N เราจะอ่านว่าอัน มีคำว่าอะไรบ้างคะ bun ใช่ไหมคะ bun gun run แล้วก็ sun เป็นคำศัพท์ที่เราชินกันแล้ว เราคุ้นชิน เรารู้จัก เราเคยชินกันแล้วนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆ คุณครูนะคะของดกิจกรรมศิลปะหนึ่งวันนะคะ เพราะว่าคุณครูตรวจงานแล้วเนี่ยยังมีเด็กๆบางคนนะคะที่ ยังส่งงานเกี่ยวกับการวาดลายเส้นเนี่ยยังส่งไม่ครบเลยนะคะคุณครูก็จะให้เวลาเด็กๆทำอีกหนึ่งอาทิตย์นะคะก็คือวันเสาร์อาทิตย์นี้ก็ให้เด็กทำส่งคุณครูด้วยนะคะแล้วเดี๋ยววันศุกร์หน้านะคะคุณครูก็จะมีกิจกรรมซึ่งจะมีความสนุกเพิ่มขึ้นเข้ามาด้วยนะคะเด็กต้องชอบแน่ๆเลยนะคะวันนี้อย่าลืมนะคะไปฝึกหัดอ่านออกเสียงโฟนิกส์แล้วก็ไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมมาสองหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ